ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีครับ
Okay.
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 4 ราชบุรี เตรียมพร้อมสนามคัดเลือกเยาวชนฝีมือแรงงานกลุ่มภาคกลางครับ คุณบุปผาเรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบอกว่าการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ 30 ระดับภาควันที่ 9 ถึง 12 กรกฎาคม 2567 จัดแบ่งการแข่งขันเป็น 4 ภาค กลุ่มภาคกลางนะครับ จัดแข่งขันที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 4 ราชบุรี ภาคเหนือที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ ภาคอีสานที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น ภาคใต้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา โดยมีเยาวชนร่วมแข่งขันทักษะฝีมือแรงงานระดับภาค 1,628 คนใน 24 สาขาเฟ้นหาเยาวชนเข้าสู่รอบประเทศต่อไปครับ